สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ วันนี้ขุดร่องไม่ได้ครับ มีงาน รายวันรองรับครับวันนี้ ของเจ้าคุณน้ำมาเช้านี่ ขุดไม่ได้เพื่อนๆนะครับมีน้ำครับพื้นที่มีน้ำนะครับ ทำให้ ขุดไปแล้วมัน ไปเจอหินข้างล่างครับ และข้างบนก็ลื่นด้วยนะนะครับ ข้างบนนี่เป็นขี้เลนนะครับนะ ขี้เลนหนาทีเดียวเลย ขุดไปรถก็ไหลไปหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ก็เลยไม่ขุดครับ เดี๋ยวงานไม่ผ่านนะเพื่อนๆนะครับนะไม่ใช่ว่าเราหนีงานเราอยากทำครับ พื้นที่ของน้าแกเยอะนะ ถ้าขุดไปนี่ได้หลายร้อยเมตรเลยครับ เสียดายครับ ที่มาพูดไม่ใช่ว่าผมหนีงานนะครับ นะครับ มาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูงาน ขุดคลองนะครับงานรายวัน เมื่อกี้ จัดปลาไหลให้ลูกพี่ไปแล้วหนึ่งตัวนะ ตัวใหญ่มากครับ โอ้อย่างนี้ยังมีปลาไหลเฉยเลย อย่างนี้หวานเจี๊ยบครับ คิดว่ามีอีกแน่นอนเพื่อนๆไม่ต้องห่วงครับรอชมพี่น้อง รอชมปลาไหลครับ เนี่ยมันอยู่กับ ป่าอย่างนี้ครับนี่ปลาไหลชอบอยู่ครับ ตักขึ้นมาก็เกลี่ยๆดูหน่อยครับ เผื่อมีพี่น้องเผื่อมีครับ ช่วงนี้หนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ทำงานนะเพื่อนๆนะครับ ไม่ค่อยได้ไปเดินสายถ่ายคลิปแล้วช่วงนี้มีงานครับแต่ช่วงว่างๆนี่ที่ไหนก็ไปนะเพื่อนๆนะครับนะไม่ต้องห่วงครับขอให้ว่างนี่ไปพี่น้อง งานไหนงานนั้นครับ เจอกันได้ครับ มองเห็นชัดหรือเปล่าเพื่อนๆเอามุมนี้แหละโอเคแล้ว ข้างล่างเป็นหินนะครับเขตบ้านผาแดงนะครับ งานนี้เจ้าของที่ให้ขุด ขุดเอาดินในร่องนี้ขึ้นมาทำอ่า ขึ้นมาไว้ในแปลงนะครับนะ แปลงฝั่งนี้มันต่ำครับแกบอกว่าเวลาน้ำมาแล้วมันดันขึ้นไปบนแปลงที่แกนะ นะครับดันขึ้นไปบนแปลงทีนี้มันปลูกอะไรไม่ได้ครับ ถ้าปลูกมันปลูกมันก็ตายครับถ้าน้ำดันขึ้นไปก็ ตายหมดครับน้ำแรงครับที่นี่เขาบอกนะเขตนี้น้ำแรงอยู่แล้วเป็นน้ำซับนะครับนะ เขตบ้าน ผาแดงเขตบ้านปื้มนี่ไม่ต้องห่วงพี่น้อง เนี่ยพื้นที่ข้างล่างนู้นนะมันต่ำครับ เดี๋ยวเราจะใช้ดินในนี้แหละนะครับ ขึ้นมา ปรับพื้นที่ให้แกนะครับให้มันเสมอครับ น้ำจะได้ไม่ขังพี่น้อง เดี๋ยวไล่ดินลงไปเรื่อยๆครับไล่ดินลงไปนู่นนะข้างล่างอ่ะ ข้างล่างเป็นหินครับต้องค่อยๆเกาะมานะ แต่ว่ามีน้ำ ถ้าข้างล่างเป็นหินแล้ว พื้นตัวรถที่เรายืนมันเป็นดินแข็งด้วยนี่เราจะขุดได้ง่ายครับ แต่ถ้าหน้าดินเป็นดินเลนนะเราไปยืนขุดข้างล่างเป็นดินแข็งนี่จบข่าวครับขุดไม่เข้า รถไหลแน่นอนครับมันลื่นครับ อย่างเคสเจ้าเมื่อเช้านี่นะครับ โอ้เจ้าของแกอยากขุดมากเลยนะ ขุดไปมันลากระดับได้ไม่ถึงระดับของหลวงที่เขาให้มานะครับ มันก็จะไม่ผ่านงานเราครับทีนี้ โอ้จุดนี้ไม่มีปลาไหลเลยเนี่ย กูได้ตัวใหญ่มากนะเมื่อเช้านะผมถ่ายคลิปมาอยู่นะเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูครับ นี่นะครับเราก็จะเดิน อ่าริมริมตลิ่งนะริมริมคันไปอย่างนี้แหละนะครับ เดินเป็นแนวยาวไปเลยนะเพื่อนๆนะนะครับ ก่อนจะเดินรถนี่ปรับที่เดินก่อนครับ ปรับทางเดินดีๆพี่น้อง ผมเวลายืนรถไม่เสมอนี่เวลารถกระดกนี่ ตักดินไม่ มันยังไงอ่ะ มันไม่ถนัดไม่ balance ครับต้องปรับ ปรับที่เดินดีๆครับ รถโยกรถโยกเดี๋ยวขยับอีกหน่อย งานรายวันสบายๆครับ เวลาทำงานชาวบ้านงานอะไรแบบนี้ของกินจะเยอะหน่อยครับ ยิ่งมาเขตบ้านผาแดงบ้านปลื้มแล้วโอ้โห ผลหมากรากไม้เขาเยอะครับเขตนี้ หน่อไม้นี่ผมได้เป็นประจำนะหน่อไม้นะ ครับ อาผมนี่ มีหน่อไม้ตรงไหนแกเก็บตรงนั้นแหละครับ ของกินเพียบครับสายจกของเรา <laughs> อยู่ไหนก็ไม่อด นี่อย่างนี้มันจะมีปลาไหลนี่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  ค่อยๆลอกมาทีละชั้นครับ ตรงไหนลึกได้ก็ลึกหน่อยนะ เจอหินครับ อ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเพื่อนๆนะครับนะ มาลุ้นกันว่าหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์จะไปทำงานอะไรกันนะนะครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับสวัสดีครับ